กิจกรรมยามเย็นหลังเลิกงาน พูดชื่อยี่ห้อรถพูดซ้ำโดนโตโยต้า
ฮอนด้า MG
ออดี้ เกียร์
เบนซ์ อิซูซุ
ฮุนได มาสด้า
BMW มินิ
เชฟโรเลต วอลโว่
ฮุนได
พูดซ้ำโดน
รอบสองเริ่มฮอนด้า โตโยต้า
คูโบต้า ฮีโน่
ไทลุง ปอร์เช่
ไดฮัตสุ
ซูบารุ
ออดี้ อิซูซุ
แลมโบกินี่ โตโยต้า ไม่มียังไม่มีใครพูดเลย
สามแล้วสามตรงไหนดีนะ งานแก้เริ่ม
รอบสามเริ่มโตโยต้า
ฮอนด้า ฮุนได
ซูซูกิ พอร์ช
ออดี้ค่ะ มิซูบิชิ
แลมโบกินี่ คูโบต้า
มาสด้า BM
เชฟโรเลต มินิ
ฟอร์ด นิสสัน
ไทลุง ฮีโน่
เชฟโรเลต
เชฟโรเลต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า